สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็วันนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาสายชั้นป .ห้า นะ ก็มาพบกับ Krubow อีกแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาบ้างเนาะ ก็พระอาจารย์นะคะได้ฝากคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษากันนะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการทำสมาธินะคะ พระอาจารย์เนี่ยมีเคล็ดลับนะคะสิบเคล็ดลับนะคะ ในการทำสมาธิอย่างง่าย ๆ มาฝากนักเรียนนะคะ เนื้อหาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
อ่ะหลังจากเราได้เจริญ การนั่งสมาธิเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนของอาทิตย์นี้กันนะฮะ ก็วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการทำสมาธิเบื้องต้น การทำสมาธิเบื้องต้นเป็นอย่างไร เรามาติดตามและมารับฟังนะ แล้วก็สรุปเนื้อหาใจความในการเรียนของอาทิตย์นี้ การทำสมาธิเบื้องต้นนะ การทำสมาธิเป็นการฝึกฝนที่บุคคลนะ ใช้เทคนิคเช่นการมีสติหรือการเพ่งสมาธิไปที่วัตถุ ความคิดหรือกิจกรรมเฉพาะเพื่อฝึกสมาธิและการรับรู้ และบรรลุสภาวะจิตที่ชัดเจนนะ และสงบทางอารมณ์และมีความมั่นคงนะในการฝึกสมาธิ นี่เป็นการทำสมาธิเบื้องต้นที่เราจะได้รับจากการทำสมาธิอ่าเมื่อเราเข้าใจความหมายของการทำสมาธิเบื้องต้นแล้ว เรามาดูเคล็ดลับ สิบ วิธีการฝึกสมาธิแบบง่ายๆเข้าใจ แล้วก็เราสามารถนำไปปฏิบัติได้นะ ตามสถานการณ์หรือช่วงเวลานะที่ลงตัวกับเรานะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างอ่าข้อแรกคือการจัดท่าทางให้ถูกต้องนะ จริงๆอยู่ว่าใครๆก็นั่งสมาธิได้ เพื่อนั่งสมาธิได้ แต่การนั่งที่ถูกต้องคือต้องแน่ใจว่าตัวนั่งตัวตรง หัวตรง นั่นเพราะร่างกายของเราสัมผัสกับจิตใจ หากคุณนั่งตัวงอ แล้วแล้วก็นะ จิตใจของคุณก็จะล่องลอยไปนะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแต่ไม่ต้องนั่งเกร็งมากนะ ให้นั่งหรือเหมือนกับเรากำลังผ่อนคลายนะ ดีที่สุด เมื่อข้อแรกเราตัดทำไปแล้วมาในข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นการเปิดตานั่งสมาธิ นะ บางครั้งการนั่งสมาธินะ ก็ไม่จำเป็นต้องหลับตาเสมอไป สามารถเปิดตาไว้แต่ปรับระดับสายตาให้มองต่ำลงไปนะ โดยกำหนดจุด นะ ให้เพ่งรวมสมาธิไว้ เพราะบางคนเมื่อปิดตาแล้วกลับรู้สึกฟุ้งซ่าน นะ ในหัวสมองเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ อย่างไรก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าวิธีใดทำแล้วได้ผลมากกว่ากันนะ ลองดู ต่อไปในข้อที่สาม กำหนด รู้ลมหายใจนะ การกำหนดลมหายใจเข้าหรือออกนะ เป็นการกำหนดที่ตั้งของสมาธิสตินะ เพื่อให้จิตของเราอยู่กับสิ่งที่ เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่อย ไปเรื่องอื่นๆนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับการหายใจ แค่ปล่อยให้ มันเป็นไปตามธรรมชาตินะ ของการหายใจเข้าและหายใจออก นะ ในข้อที่สี่ก็เกี่ยวกับการนับลมหายใจเข้าหายใจออก การนับลมหายใจเข้าหายใจออกนะ เป็นวิธีปฏิบัติสมาธิมาตั้งแต่โบราณนะ โดย เมื่อหายใจ ออกก็ให้คุณเริ่มนับหนึ่งในใจ ต่อไปก็เป็น สอง สาม สี่ ห้า ตามไปลำดับเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าความคิดของคุณกำลังล่องลอยออกไปที่อื่น นะ ให้กลับมา ตั้งต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง นะ เพื่อให้ นำจิต กลับมา ที่เดิม นะ ต่อไปข้อที่ห้าก็คือการควบคุมความคิดนะ ไม่ให้เข้ามารบกวนนะ ในการนั่งสมาธิของเรา เมื่อรู้สึกว่ากำลังมีความคิดเข้ามารบกวนจิตใจของเรานั้น เราก็ค่อยๆขจัดความคิดเหล่านี้ออกไป โดยหันมาสนใจกับการกำหนดลมหายใจเข้าและลมหายใจออกของเรา แต่อย่าพยายามหยุดความคิดในทันที เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้เราเกิดความฟุ้งซ่านและก็ไม่สามารถกลับมาสู่สมาธิได้อีก นะ ทำให้เราไม่สามารถนั่งสมาธิต่อได้ นะ ข้อที่หก การกำจัดอารมณ์ให้หมดสิ้น การกำจัดอารมณ์ให้หมดสิ้นนี่ มันเป็นการยากที่จะนั่งสมาธิในขณะที่จิตเต็มไปด้วยอารมณ์ เพราะอารมณ์จะทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในจิตใจของเรา นะ โดยเฉพาะอารมณ์โกรธ กลัว เสียใจ นะ ซึ่งไม่ได้ทำให้อยู่กับปัจจุบันหรืออยู่กับสิ่งที่เป็น ในตอนนี้ นะ ในปัจจุบันนี้นะ ให้จัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นนี้โดย ใช้การกำหนดลมหายใจเข้าออกนะ ไปที่ความรู้สึกของร่างกายที่ควบคุมอารมณ์ส่วนนั้น เพราะจะทำให้ไม่คิดเรื่องราวที่ทำให้กลัวหรือโกรธอีก แต่หันมาเพ่งกับสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนั้นแทน นะ ข้อที่เจ็ด ความเงียบ บ่อเกิดแห่งความสงบ นะ การนั่งสมาธิควรจะนั่งในที่เงียบๆนะ เพื่อทำจิตให้ ว่างไม่ใส่ใจถึงบุคคลเสียงหรือสิ่งอื่นๆรอบข้าง นะ เพราะความเงียบนะ จะนำมาซึ่งความสงบเยือกเย็น และความรู้สึกมั่นคง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเงียบภายนอกและภายในประสานเข้ากันนะ ก็จะรู้สึกได้ นะ พักกายพักใจผ่อนคลายจากความคิดที่รบกวนคุณอยู่ตลอดเวลา นะ อ่า ต่อไปข้อที่แปด ในเวลาการนั่งสมาธิ เวลาในการนั่งสมาธิก็คือเมื่อเริ่มต้นนั่งสมาธิใหม่ๆนะ อาจจะลองนั่งก่อนประมาณสัก ห้านาที สิบนาที แล้วจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าจิตเริ่มนิ่งมากขึ้น แต่อย่าบังคับตัวเองให้นะ ให้นั่งนานเกินไป หากยังไม่พร้อม นะ ระยะเวลาที่เหมาะสมคือประมาณนะ คือประมาณ ยี่สิบห้า นาที เพราะเป็นระยะเวลาที่ ไม่ทำให้รู้สึกปวดเมื่อยร่างกายเกินไปจนรบกวนสมาธิได้ ไป ข้อที่เก้า ว่าด้วยเรื่องของสถานที่ที่จะใช้กัน ทำสมาธิ สถานที่ที่และบรรยากาศก็มีส่วนช่วยนะให้ทำสมาธิได้ดีขึ้นนะซึ่งการนั่งสมาธิในห้องพระจะช่วยให้จิตใจเราสงบ และรู้สึกเป็นสมาธิมากขึ้น หรืออาจจะวางสิ่งเล็กๆที่ชอบหรือช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายไว้รอบๆที่เรานั่งสมาธิก็ได้นะคือการสร้างบรรยากาศสร้างสถานที่ที่คุ้นเคยนะไปข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะมีความสุขไปกับการนั่งสมาธินะคนเราหากทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็จะทำมันได้ดีและรู้สึกอยากทำต่อไปในการนั่งสมาธิก็เช่นกันหากมีความสุขนะในการนั่งสมาธิก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายตัวและอยากจะทำต่อต่อไปเรื่อยๆจนสามารถทำเป็นกิจวัตรประจำวันของเราได้นักเรียนคิดยังไงบ้างกับเคล็ดลับง่ายๆสิบขั้นตอนในการนั่งสมาธินะหากใครมีความสนใจก็ลองนำเคล็ดลับสิบอย่างนี้ไปเริ่มฝึกเริ่มปฏิบัติได้นะเป็นผลดีกับเราอ่ะต่อไปเมื่อเรารู้เคล็ดลับในการนั่งสมาธิแล้วการนั่งสมาธิมีประโยชน์อย่างไรนักเรียนอยากรู้หรือเปล่าถ้าอยากรู้ก็ตามพระอาจารย์ไปนะว่าประโยชน์ของการนั่งสมาธินะเราจะได้รับอะไรบ้างนะการนั่งสมาธินะนอกจากจะช่วยให้เรามีสมาธิและสติในการปฏิบัติงานต่างๆแล้วในชีวิตประจำวันมากขึ้นแล้วนั้นยังเป็นการลดความเครียดความคลายความวิตกกังวลนะฝึกความอดทนอดกลั้นนะขจัดความคิดด้านลบที่รบกวนจิตใจของเราและช่วยให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้นนะนี่คือประโยชน์ของการนั่งสมาธิหลักๆนอกจากการนั่งสมาธิแล้วมีประโยชน์แล้วแล้วเราได้บุญอย่างไรนะชาวพุทธนะที่เชื่อว่าการนั่งสมาธิเป็นการสร้างอานิสงส์นะเนื่องจากในขณะที่เรากำลังทำสมาธินั้นจิตเราจะไม่ฟุ้งซ่านสามารถตัดกิเลสความโลภความโกรธความหลงไม่มีจิตอกุศลไปชั่วขณะนะเมื่อนั่งสมาธิเสร็จก็มักจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บิดามารดา รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะ จึงถือว่าเป็นพลังบุญประการหนึ่งที่ได้รับจากการนั่งสมาธิ เป็นไงกันบ้าง หลังจากที่ได้รับฟังข้อมูลจากพระอาจารย์ไป การนั่งสมาธิ การทำสมาธิเบื้องต้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยาก เราสามารถฝึกตนเองได้ ไปทีละน้อย ทีละนิด ทีละนิด จนชำนาญได้นะ พระอาจารย์ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนลองฝึก เริ่มต้นจาก สอง นาที สาม นาที สี่ นาที ห้า นาทีนะ แล้วนำเคล็ดลับ สิบ อย่างเนี้ย มาฝึกปฏิบัตินะ สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอจบการเรียนการสอนในของ อ่า เรื่องของการทำสมาธิเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะ ก็สุดท้ายนี้ก็ พระอาจารย์ก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะกันก็คือให้นักเรียนนะเขียนเคล็ดลับการนั่งสมาธิ สิบ ขั้นตอนนะลงในสมุดนะให้เรียบร้อยเผื่อเป็นเครื่องเตือนใจของเรานะท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยที่กำลังระบาดในช่วงนี้ด้วย สัปดาห์หน้าเจอกับพระอาจารย์ใหม่นะธรรมะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะ
โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของพระอาจารย์นะคะ ที่ทำมาให้นักเรียนได้ศึกษานะ ก็เคล็ดลับ สิบ วิธีฝึกสมาธิง่าย ๆนะคะ ก็ภาระงานในวันนี้นะลูกนะก็ตามภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นใบงานนะคะ การทำสมาธินะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเคล็ดลับ สิบ วิธีการฝึกสมาธิให้ถูกต้อง โดยเป็นการเลือกตอบนะคะ ในแต่ละข้อเนาะเรียงลำดับให้ถูกนะคะ ดูคลิปเสร็จก็จะสามารถทำภาระงานนี้ได้นะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปผ่านกลุ่ม Facebook นะคะ คุณครูก็ได้ทิ้งลิงก์นะคะ ภาระงานไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ แต่สำหรับใครนะคะที่ดูผ่าน YouTube นะ ก็ทักไลน์นะคะ มาขอภาระงานครูได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเรียนวิชาอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ